สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับ
มึงอย่างเงี้ย
PKO
มาเปิดนี้ตลอดเลยตอนนี้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยฮะโอ้วันนี้
กูกลับมา
comeback หลังจากไม่ได้เห็นมา
โหกี่ปีวะเนี่ยเป็นปีอ่ะ
โอ้ เนี่ย 2 ปี เอากูกลับบ้านไป2 ปีกว่าไงแต่ว่าวันนี้ครับผมขึ้นมากรุงเทพ
ดูความเปลี่ยนแปลง
แล้วนี่มาโอ้อยู่ใน มาศึกษามาทำ
ศึกษามาทำนี่ดูความเปลี่ยนแปลง
สภาพ
2 ปีน้ำหนักกูขึ้นแบบบึ้ม
ทุเรศกว่าเดิมเยอะเลย โอ้แล้วหัวมีขุยด้วยนะ
ธรรมดาก็ทุเรศแล้ว เฮ้ยมันเป็นแค่หนังหัวที่มันลอกเฉยๆหิมะตก
ชีวิตมึงตกต่ำขนาดนี้แล้วเหรอวะ
ขาลงขาลง
แต่ยังไม่ขึ้นสักที
ไม่มีขึ้น ไม่มีขึ้นแล้ว
วันนี้ผมมากรุงเทพมาหาไอพีพอดีว่ามาซื้อรถ แบบว่าในฝันคันนึงแต่ว่ามึงก็เห็นกันในปกอยู่แล้วแหละเดี๋ยวกูก็ตัดปกขึ้นอีกแก
นี่ก็ต้องโชว์อยู่แล้ว โชว์เข้าไปซะ
ไป พี่อธิบายดิ
เดี๋ยวเรามีแบบขับ
ทั้งที่ทั้งสองคนนะฮะไม่รู้เรื่องรถยนต์เฮียอะไรกันทั้งนั้นเลย
เราต้องรีวิวภายในด้วยป่ะเข้าไปนั่งแล้วก็
เดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวแต่ว่าขับเดี๋ยวค่อยวันหลัง
test drive
test drive เดี๋ยววันนี้พาไปดูโอ้โห
ไม่น่าเชื่อว่าคนแบบพี่ไม่จะได้ขี่รถคันนี้อ่ะผมบอกเลย
ผมซื้อนะเป็นอะไรครับนะ BM
BM
M3 Competition เนี่ยเดี๋ยวหาว่ากูโม้อีก นี่ โอ้โห M3 Competition นะฮะไม่ใช่รถอะไร
คุณซื้อสติกเกอร์จักรยานที่เขาปั่น ที่เขามีสติกเกอร์
LA
เนี่ยมาติดเหมือนกันเลยแค่ติดแค่เนี้ยก็เป็นไอดีแล้วเป็น BM Competition แล้ว
อันนี้นะเพิ่งเอามาวันนี้เลยเป็น <coughs> BM นะเครื่อง
มาแล้ว
500เท่าไหร่วะ500กว่าม้าเป็นไงพี่มึงไม่นั่งนะ
500 กว่าม้า งั้น
อ้าว
นี่ดูเวฟสิขี่ฟิลิโน่เนี่ยแรงพอกัน
ไอ้เหี้ยแล้วมาถ่ายเล่นกันในวัดมึงนี่นะ
ไม่ ผมนั่งพวกนี้แบบผมเนี่ยจะเป็นคนนั่งพวกรถสปอร์ตไม่ค่อยเป็น มันนั่งแล้วม
ร้องทั้งทางอ่ะจะอ้วกอยู่นั่นอ่ะ
ันจะอ้วกเว้ยรถมันอย่างเงี้ยนั่งแล้วมันแข็งๆเงี้ยแบบแล้วพี่ขี่แม่งขับเงี้ยบื้อป๊าดบื้อป๊าดมันจะอ้วก มันนั่งแล้วมันแบบที่กูไม่ค่อยมีความสุขอ่ะมันถามว่านั่งสบายไหมไม่สบายอ่ะ
แรงไหม
แรงแต่แรงอันนี้ยอมรับแล้วมันแรงแบบ น่ากลัวมันแรงแบบ พอมันเหยียบใช่ไหมมันบื้อขึ้นอย่างเงี้ยเราแบบเฮ้ยมันแบบมันเกี่ยวท้องอ่ะมันไม่ค่อยดีอ่ะ
วันนี้ฮะก็ถ้าใครเคยดูที่ผมนะผม เขาเรียกว่าอะไรวะขับ BM เหมือนกันแต่ว่าเป็นอันนั้นเป็น 340i จะเป็นตัวรองอย่างอันนี้ฮะแต่ว่านี่คือเป็นตัวท็อปสุดของ BM แล้วเป็น M3 G80 ตัวปี 2022 เป็นตัว Competition ด้วย500กว่าม้าผมก็จำไม่ได้แล้วว่าเท่าไหร่อ่ะ500กว่าม้า
เม็ดเดียวก็ติดคุกหัวโตแล้วเนี่ย500 ม้า
เฮ้ยเราไม่ได้ถ่ายคลิปกันนานว่ะไม่คล่องว่ะ
เขิน มันแบบว่าเราต้องมารื้อฟื้นใหม่
แต่นี้มาให้หายคิดถึงกันมาหายคิดถึงกันก็เลยว่ามาถ่ายคลิปเรื่องอะไรเดี๋ยวให้ดูรอบๆนี่โอ้โห
โคตรเท่
ดูโป่งเลย ดูโป่งนี่โอ้โหภูมิใจมากเลยคันนี้เนี่ย
เนี่ย โดนผึ้งต่อยมา
โป่งคือแบบสุดจัด โคตรเท่ฮะคือมันทรงเดียวกับ340เลยนะคือแต่ว่าหน้ามันไม่เหมือนกันแต่หมายถึงว่าแชทซีนอ๋อนู่นด้วยเห็นปะ
วัวยังร้องอ่ะเท่แบบวัวร้องอ่ะ
เท่ยัน งวยแบบว้าว
เท่แบบวัวร้องอ่ะเท่แบบวัวร้องอ่ะ
ไอ้เหี้ยกลับมาได้รั่วทันทีเลย เนี่ยดูโอ้โหแล้วนี่ปั๊บ นี่
เนี่ย
M3 พร้อมขี้
ขี้วัว ไอ้เหี้ยดีนะไม่เดินเหยียบแบบแพนมาก่อนละ
โคตรทุเรศเลย
นี่พี่ถ่ายปกอย่างนี้นี่แล้วก็ท้องเป็นขี้วัว
นี่ดู
ช้อนขึ้น
ช้อนขี้หัวขึ้นโคตรทุเรศเลยพี่
เอาเราเกิดมาจากดินไงมันสื่อว่าเราไอ้นี่ออกมาจากดิน
โอ้ยคันนี้สุดจริงสุดที่สุดที่ <coughs> ผมในชีวิตเพิ่งเคยขับ เรียกว่าอะไรเป็นเจ้าของรถเก๋งแค่2คันก็คือคันนี้กับคันเก่าสีขาว
ใช่
นั่นแหละคือคันสีขาวมันยังไม่พอตีนแล้วทั้งที่คันนั้นมันก็380ม้าแล้วนะมันก็แรงแล้วนะแต่พอคันนี้นะ
แต่อันนี้มันแรงมากเลยนะ
อันนี้คือแบบ แรง
อันนี้น่าจะแรงที่สุดที่ผมเคยนั่งมาแล้วคือที่ในชีวิตเราเคยนั่งรถที่มันเป็นแบบนี้นะ
ผมเคยนั่งรถที่แบบ500-600ม้าของไอ้บอสนะมันเป็น รถยุค90
อันนั้นน่ากลัวเกิน
อันนั้นนะมันรู้สึกมันน่ากลัวอันนั้นมันไม่น่ากลัวแต่อันนี้มันคือไปตรงๆ
อันนั้นคือมันไม่ มีอะไรช่วยเราด้วยอ่ะ
อันนี้มันไปตรงๆ
อันนี้มันไปแบบ
อันนั้นมันแบบว่าไอเขาเรียกอะไร
เลื้อย
ไอ JDM ฮะที่เขาเรียก JDM
ย่อมาจาก
ไม่รู้ป่ะ ไอรถนี้ไงรถนี้ฟองไอไม่ใช่รถไอ
<laughs> ช่างแม่ง
The Fast The Fast
The Fast The Fast
เพลงมันอะไรแล้วนะ
มัน
อัสบานะปริยา อัสโกมาโซโด
ใช่
อากาดามาชิโดเพลงนี้อะ
ไม่เคยฟังผมไม่เคยฟังที่เป็นแบบนี้
อามาคุโมดูโวโด ฮูโวฮูโวฮูโว
แล้วไม่หยุดด้วย ไม่เคยฟังที่มันเป็นเวอร์ชั่นนี้เคยฟังในเวอร์ชั่นอื่น
เดี๋ยวพาไปดูข้างในกันอันนี้ไม่เอาง่ายๆคลิปนี้ไม่ได้ความรู้เหี้ยอะไรทั้งนั้นอ่ะเพราะผมว่าผมกับไอพีก็ไม่ได้มีความรู้หาอะไรเยอะสักเท่าไหร่เกี่ยวกับรถยนต์นะเพราะว่าก็เพิ่งเราเรียกว่าอะไรเพิ่งจะเข้ามาเล่นเข้า
กูมา ไม่ผมไม่เข้าเพราะว่าผมไม่มีตังค์แล้ว
เฮ้ย
พอแล้ว
เดี๋ยวก็มีเนี่ยถ้ามีใครตอนนี้พีขาลงอยู่อยาก donate มาได้ผ่านบัญชีผมได้หัก 80%
กูลงมาทั้งปีกูไม่เคยได้ขึ้นสักทีเนี่ย
เดี๋ยวไปพาไปดูข้างในกันไป
เดี๋ยวต้องเปิดจากนี้
ไอ้ฝั่งนู้นนี่
ต้องไม่มันต้องเข้าทางเดียวกันไม่ใช่เหรอ
มึงจะเข้าทางเดียวกันทำเหี้ยอะไร
โอเคโอเค
อย่างนี้โอ้โหเดี๋ยวรู้ว่าเขาชอบป๊อปปั๊บ โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวต้องฟังเสียงด้วยไหมเนี่ย
พร้อมนั่ง
ฮะ
ผมนั่งแล้ว
ต้องฟังเสียงด้วยไหมเนี่ยโอ้ เนี่ยเข้ายากชิบหายเลย
มันนั่งลำบากเว้ยเบาะเนี่ยแต่ว่าเบาะอะเบาะมันเป็นแบบสปอร์ตอะ
มัน
ผมไม่เคยนั่งแบบนี้เว้ย
นั่งยากๆนะมันนั่ง
มันนั่งยากอะมัน
แล้วมึงดูตัวเราดิ
เนี่ยดูสภาพกูนั่งรถอย่างเงี้ยคือแบบมันไม่คือ
ไอ้เหี้ยกูก็ออกยากหรือว่าเราขึ้นกันไม่เป็นวะ
มันไม่รู้มันต้องขึ้นยังไง
เนี่ยมันเป็นเบาะอย่างเงี้ยจริงๆมันจะมีเบาะ
เฮ้ยลองขึ้นแบบซุปเปอร์คาร์ป่ะ
ขึ้นยังไงอ่ะ
ไอ้ที่มันขึ้นแบบเนี้ย
โชว์ดิ
ผมเห็นในที่คนนั้นขึ้นอย่างเงี้ย
มันจะง่ายขึ้นปะ
ไม่ต่างไอ้เหี้ยขาติดอยู่ดี
ไม่ใช่อยู่ที่สภาพตัวแล้วล่ะ
คืออยู่ที่สรีระกูแหละ
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับเบาะแล้วอย่างเงี้ย
เรารีวิวแค่นี้เหรอข้างในอ่ะ
ฮะแค่นี้แหละมีแค่นี้
เดี๋ยวดินี่มันมีปุ่มอะไรเยอะแยะเลย
โอ้โหแล้วกูก็ใช้ไม่เป็นแล้วมึงก็เนี่ยพามันกลับมาแล้วมึงกดเล่นตลอดทางไม่รู้มันจะดีดตัวกูออกตอนไหน
<laughs> เนี่ยเราก็ มันอันเนี้ยปุ่มมันเยอะมากเลยนะเว้ย
เอ้ยอันนี้ให้เมียมึงใช้ได้นะ
อะไรอ่ะ
อันเนี้ย
ไม่อันนี้เล็กกว่า ของผมมันสนั่นหวั่นไหว
เนี่ยมันก็มีปุ่มเยอะจริงๆว่าแพลตฟอร์มมันก็เหมือนกับ G20 ที่ผมเคยขับนะ
ผมว่าไอถ้าเราแบบรีวิวตัวปุ่มตัวนี้ไม่เห็นภาพแม่งต้องไปขี่ แล้วเรากดแม่งทุกปุ่มเลย เนี่ย
กดทุกปุ่มทำเหี้ยอะไร
อันนี้กดอันนั้นอันนี้ใช้อย่างนี้อันนี้กดอันนี้แบบ
ว่างอ่ะ
เหยียบอยู่กดอู้ล้อล็อก
แล้วเนี่ยฮะเบาะมันจะเป็นอย่างเงี้ยเบาะจริงๆอ่ะมันจะมี
มัน ที่
เขาเรียกอะไร
สำคัญอันนี้ขอพูดแซงหน่อย ไอ้ที่ผมชอบอันนี้มันเว้ย
คืออะไร
เกียร์มืออ่ะ
เกียร์มือ
มันไม่มีเกียร์มือดึงอย่างนี้เหรอ
โอ้โหไอพีนี่มันรถสมัยไหนแล้วมันไม่มีแล้ว
เอ้า ก็ถามไงก็ไม่รู้
ไม่เคยนั่งเหรอรถแบบว่าปี
นี่คุณไม่ดึงเบรกมืออ่ะ
2000แบบว่า15 16ขึ้นมันก็ไม่มีแล้วปะ
เอาหรือวะกูเก่าขนาดนั้นเลยเหรอ
ไอที่เป็นแท่งๆใช่ปะ เออมันไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้รถมันก็เป็นอย่างนี้มัน
และนี่คือมันกดอย่างนี้เหรอ ไหนผมลอง
นี่มันกดตรงนี้ก็ได้ไม่รู้อะตรงเนี้ยแต่กูกดตรงเนี้ย
เอาเหรอ
เออมันก็เป็นพีเหมือนกันอะมันก็จอดเหมือนกันอะ
ใช่เหรอ ไหนมันกด
มึงจะกดทำไมแล้ว เออ นั่นมันอยู่เกียร์อะไรเนี่ย
ไม่รู้ เกียร์มัว
เนี่ยแล้วก็เบาะมันเป็นแบบ มันผมรู้สึกว่ามัน นั่งไม่ค่อยสบายนะ
มันยังไงไม่รู้อ่ะ
แต่ว่ามันจะมีเบาะเป็นเบาะ bucket seat นะเป็นเบาะคาร์บอนอันนั้นน่าจะนั่งไม่สบายกว่านี้อีกเพราะว่ามันเป็นเบาะรถแข่งแล้วทีเนี้ยมึงดูสภาพของผมกับไอพีนะฮะ
นักแข่งเนี่ย
คนหนึ่ง100 กว่าโล
สภาพนักแข่งมันก็เป็นอย่างนี้แหละ
ไอพี100 กว่าโลผม90ผม88
ไปจ้างมันก็ยัง
เพิ่งชั่งมา
100เหมือนกันอ่ะ
<laughs> เพิ่งชั่งมา88นะฮะแล้วแบบเข้าลำบากมากดูเข้าดิ
วัยรุ่น 100 โล
มันก็ลำบากอยู่แหละแต่มันก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก
เนี่ยผมก็เนี่ย ผมผอมแล้วเนี่ยลงคำง่ายๆมีขยับหน่อย
เฮ้ยแต่ว่าเราเอามาเรายังไม่ลองนั่งข้างหลังเลยพอเมื่อกี้เรานั่งข้างหน้ากันมา
ว่า เดี๋ยวผมลองนั่ง
ไป
พี่ถ่ายจากข้างหน้ามาแล้ว
เนี่ยแล้วก็พวงมาลงพวงอะไรก็เนี่ยเป็นประมาณเนี้ยเนี่ย M3 อ่ะ M3 แต่ในนี้มันไม่บอก competition นะ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไม เฮียแค่กูขึ้นลงรถ 2-3 รอบกูก็เหนื่อยแล้วโอ้อีกอย่างนึงดูเบาะเอ้ยดูหลังคาพี่
แล้วกูจะรีวิวอะไรก่อนวะเนี่ย
<laughs> ให้ดู กูมั่วไปหมดแล้วตื่นเต้น
แม่ง เราไม่เคยรีวิวรถใหญ่
ใช่
มอไซค์อะปกติเราจะรีวิวจากช่วงล่างไปบน
หลังคา ใช่ อันนี้
แล้วก็หน้าไปหลังแต่เนี้ยคือกูไม่รู้จะเริ่มจากไหนเลยอะ
<laughs> คือเบาะหลังคา
เบาะหลังคา
<laughs> มั่วไปหมดแล้วกูหลังคาคาร์บอน
มันคือเบาะหลังคา
ดูดิ โคตรจ้าบ
มันมีปุ่มตรงนี้ด้วยมันสามารถทำอะไรได้วะ
อะไรวะ
พี่ดูฝั่งนั้นดิ
คืออะไรวะ
ไม่รู้ผมลองงัดดู
เฮ้ยเฮียกูงัดออกมาแล้ว
เอ้ยมันเอาไว้ทำอะไรวะ
ไม่รู้อ่ะ
อ๋อติดไอ้นี่ไง
ติดอะไร
แคมป์อะที่มีนี่ข้างบนนะแหลก
แหลก ติดแหลก ติดแหลกเออใช่เนี่ยติดแหลก
ใช่ไหม
เอ
อ๋อนี่มันมีแบบซ่อนน็อตมาเลยมันมีน็อตอยู่ตรงนี้
อใช่มันน่าติดแหลกแล้วมึงจะมารีวิวไอ้ที่ติดแหลกเนี่ยนะ
ก็ไม่รู้ไงรถผมมันไม่มีรถผมกระบะไง
อ๋อ
มาลองนั่งดู
มา โอ้ เฮ้ยข้างหลัง นั่งเป็นไง
ไอ้เหี้ยนั่งเหมือนแท็กซี่ตอนที่เราไปรับรถเลย ไม่ได้ต่างกันเลยเพราะว่าข้างหลังมันก็
ไอ้เหี้ยรถตั้งหลายบาทมึงให้ตังค์เลยดิ
ไม่ข้างหลังมันก็เหมือนกันน่ะมันก็นั่งเหมือนกันทุกรุ่นน่ะ
มัน นั่งสบายปะ ถ้าเทียบ โอ้ยเหี้ยแล้วเนี่ยให้กูเอาหมวกมาเนี่ยให้กูเอาหมวกมาเนี่ยจะให้กูขับมอเตอร์ไซค์ด้วย
ก็ข้างหลัง จะได้ขี่รถไง จะได้เอาไว้ขี่รถไง
กูต้องนั่ง
อ๋อแต่ตรงนี้มันก็มีแอร์มันก็มีทั่วไปปะ
มี มันก็ทั่วไปไอ้คันนี้ที่มันแพงเพราะเครื่องมันแรงเว้ย มันเป็นรถแบบเขาเรียกว่า high performance
ไม่ถ้าอย่างนั้น
ที่จอดซุปเปอร์คาร์ได้ด้วยนะโว้ย
น่ะถ้าพี่ชอบไอ้เครื่องแรงๆพี่ซื้อแค่เครื่องเลยไม่ต้องซื้อเฟรมรถมันจะได้ลงถูกลงอีก
แล้วกูมาขี่เครื่องเงี้ยเหรอแล้วกูต้องตั้งเบาะบนเครื่องเหรอ
แค่นั้นพอประหยัดตังค์ไปหลายล้าน
เออ โอ้ย
เฮ้ยมันก็ไม่มีอะไรที่มันแตกต่างอ่ะเดี๋ยว
มันไม่ได้แตกต่างอะไรเลยฮะกับพวกซีรีส์3ทั่วไป
ผมลองงัดดูว่ามันงัดอะไรได้แบบ
อ้าว เหี้ยอะไรเนี่ย
อันเนี้ยเฮ้ย นี่มันทะลุไปถึงข้างหลังเลย
ฝากระโปรงแล้วมึงไปงัดยังไงเมื่อกี้น่ะ
อ๋อ มันมีที่ปุ่มให้กดอยู่เนี่ย
อ๋อเออว่ะกูเพิ่งรู้นะ
ดีๆเนี่ยอันนี้พับลงมาได้เชื่อผม มันต้องทำไงสักที่เองอ่ะ
อ่ะเอามึงพับเลย
นี่ไง top turn เนี่ย
เฮ้ยไอพี
ทำไม ลองดูเนี่ยเห็นไหมมันเขียนอยู่ top เธอ ไหนเราลองพับดูดิว่ามัน
แล้วเดี๋ยวเนี่ยรถกูพังเนี่ยมึงคอยดูนะ อันไหนลองดูดิ แล้วยังไงต่อ แล้วไงต่อ
แล้วไงต่อวะ
เอาให้หักให้ได้เอาให้มันพังให้ได้วันแรก
ที่เหมือนเทสลาไงที่มันเป็นแคมปิ้งอ่ะในรถอ่ะไม่ทำไม่ได้อันนี้มัน
น่าได้มั้งเดี๋ยวนี้มันต้องพับได้นะเอาจริงๆแต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่าพับตรงไหน
เออมันพับได้ไม่พับไงอ่ะนี่ดึงขึ้นได้
น่าจะอันนี้แหละเนี่ย
แล้วลงอ่ะ
อ๋อไม่ใช่นี้ที่เด็กอะไรก็ไม่รู้
อ๋อเอาเด็กยัดเข้าไป ถ้าเด็กร้องเยอะๆเอาเด็กยัดเข้าไป
นี่ป่ะอ๋อไม่ใช่อันนี้ ISOFIX เดี๋ยวกูก็ต้องใช้เพราะอันนี้ฮะผมหลอกเมียมาว่าตอนแรกจะซื้อรถครอบครัว
เออ
เป็นไงรถครอบครัวกู500กว่าม้าไอ้แกลูกกูหลังติดเบาะ
เป็นไง ไม่ครอบครัวของดอม
ครอบครัวโทเรโต้
ครอบครัวทะเลโต้ไง
Family กูรู้จัดเลย
เนี่ยรถครอบครัวครอบครัวดอม
ครอบครัวโทเรโต้ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ครอบครัวกู ไหนมีอะไรอีกวะ
ก็ พับไม่ได้วะไม่รู้ว่ะ
โอ้นี่พี่ดูมีไอ้นี่สายรัดอย่างนี้
นี่เป็นนี้ด้วยคาดนี้ด้วย
อะไรอ่ะ
M Performance
อันนี้คือมันเน้นรัดอย่างนี้เหรอโอ้โหนักแข่งจัดเลยกูนั่งข้างหลังกูอยากนักแข่งอ่ะ
นะ
ใช่เหรอ
ทุเรศไอ้เหี้ย มันคาดเหี้ยอะไรสองอัน
กูไม่รู้กลัว
ไอ้มันก็นั่งได้3คนนะปกติทั่วไปข้างหลังก็ไม่ได้มีอะไรมากแต่ที่คันนี้ที่มันโดดเด่นคือความแรงของมันนะมันเป็นรถ
ใช่
High Performance นี่เห็นนะ
ลองสัมผัส
เฮ้ยนี่เราเริ่มรีวิวรถยนต์ได้เนี่ย
โอ้เขาไม่มาจ้างหรอก
ใครจะจ้างเราบ้างวะ
ไม่มี
หลังจากนั้นก็มีอะไรวะ
นี่ไงฝาเนี่ย
ข้างหลังอ่ะข้างหลังเปิดยังไงอ่ะ
นี่ดูอุ้ยทำไมมันเด้งขึ้นเลยวะ
มันเป็นไฟฟ้า
โอ้
ปะ
ยทำไมมันเด้งวะพี่ลองเปิดดูดิอ่ะเดี๋ยวจะหาว่าผมแบบพูดเล่น
เออ
เห็นปะ
เอ้ยเหี้ย
มันเด้งขึ้นเร็วมากเลยทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ
เออว่ะ ไม่รู้สปริงมันดี
จะยิงพัง
มึงเข้าไปนอนดูดิ
ไม่เอาเดี๋ยวพี่ปิดแล้วผมออกไปนะ
เออไม่ปิดมึงเชื่อกูดิ
ไม่เคยเชื่อไม่เอา
จริงไม่ลงไปนั่งลงไปนั่ง
เดี๋ยวมันหายใจไม่ออก
ไม่กูไม่ทำหรอกกูเคยทำมึงเหรอ
เดี๋ยวผมเปิดอันนี้ไว้ก่อน
รู้ว่าคน100 กิโลอันนี้เป็นรถสำหรับพวกมาเฟีย ที่ถ้าเกิดว่าใครจะเอาไปยัดใต้ไอ้กระบะเหมือนในหนังอะ
เด็กคุกก็ติดเหลืองแล้วผูกมือมาผ่าได้
เข้าไปดูดิ
ได้อยู่ผมว่ามันโอเคอยู่เนี่ย
เออว่ะ
เอ้ยนอนดูดาวกันเนี่ย
แคม นี่ไงแคมปิ้ง
แคปปิ้ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรองเท้า
ไอ้เหี้ยแล้วลุกไม่ได้ ไม่ได้แล้ว เหนื่อยที่ผ่านเลยตั้งแต่อ้วนเลยทำอะไรก็ช้าไปหมดทุกอย่าง แล้วมีอะไรอีกอ่ะ
มีอะไรอ่ะก็ไม่มีอะไรแล้วนะเราก็รีวิว
เอาฝาเติมน้ำมันกูรีวิวยันรูเนี่ย
ไอ้ที่มันเปิดได้มันไม่ต้องปลดล็อกอะไรเลยวะเฮ้ยมึงอย่าไปเปิดดิมึงให้เด็กปั๊มเขาเปิดดิ
นี่เป็นแบบนี้ ต้อง เอา
เดี๋ยวมึงปิดมั่วอีก
งั้นเด็กปั๊มก็ได้เปิดคนเดียวดิผมจะเปิดด้วยอันนี้เราลองบิดดู นี่เฮ้ย มีมันเกยอย่างนี้ด้วยว่ะ
ไม่อันนี้เอาไว้เขี่ย
เขียอะไร
หัวนม
<laughs> และนี้ก็เอาไว้ทำอะไรเนี่ย
ไม่รู้ แล้วมึงจะไปกดทำเหี้ยอะไรดูอะไรมันผิดทรงละไอ้บี
เนี่ยอ้าววัวร้องเลยวัวบอกว่าเท่
เจ
ลงมา อ่ะโอเค
ปิดอันนี้ก่อน
นี่อะไรวะ ที่มันต้องรีวิวอะ
นี่อะไร ท่อเสียงท่อเสียงท่อเสียงท่อคันนี้ต้องบอกว่าเล้าใจจัด
กระจกยังไม่ค่อยมีคนรีวิว
ๆมึงรีวิวให้กูดิ
อ่ะดู
ฮะ
มันต้องสตาร์ทรถอ่ะ ต้องสตาร์ทรถ
กระจกทำไมวะ
จะเปิดขึ้นเปิดลง นี่ดูดิ
<laughs>
นี่กระจกจาก
อันนี้คือเพิ่งมีเหรอ
เพิ่งมี เนี่ยเห็นไหมกระจกไฟฟ้าจาก BM
เนี่ยมึงเพ้ออะช่วงเนี้ยผมขาลงมึงเพ้ออะเดี๋ยวเรา
อะไรอ่ะ
<coughs> ฟังเสียงกัน อ่ะ
เดี๋ยวดิมันยังไม่ทันจะหมดเลย พี่กึ่มดูมึงมีเซตอะไรเนี่ยเซต1เซต 2
<laughs> ไม่รู้อ๋ออันนี้ไอเบาะเหมือนว่า คนที่หนึ่ง แบบว่ามึงขับก็กดเลขหนึ่งกูขับก็กดเลขสองมันก็จะปรับเบาะตามที่มึงเมมไว้อ่ะ
อ๋อ ขับ2 คน
ขับสองคนช่วยกันขับ
อ๋อ ถ้าขับ4 คนก็จะนั่งข้างหลัง
ก็ช่วยกันขับพวงมาลัยสี่อัน
อ๋อเป็นรถขับ1ขับ2ขับ3ขับ4อ๋อเป็นงี้เหรอของ BM อ่ะ
ใช่ รถขับสี่รถขับสี่คนสี่พวงมาลัย
อ๋อ โอเคกูเข้าใจแล้ว
ไม่ได้เหี้ยอะไรเลยคนดูไม่ได้เหี้ยอะไรเลย
มันนั่งได้5 คนแปลว่ารถคันนี้ขับได้ถึง5ขับ 5 BM ขับ5ไม่ใช่ขับ1นะไม่จะเป็นขับ1
รถขับห้า อ๋อนี่ไงมันเป็นนี่สัญลักษณ์ M3 Competition
ไหน มันคืออะไร
ที่นี่เห็นนะกาบบันไดมึงจะไปลอกดิเขาติดมาโอ้โห
เอาลอกออกเดี๋ยวผมลอกออก อันนี้อะไรเนี่ยผมถามพี่เนี่ย
เพิ่งลุยฝนมาสกปรกชิบหาย
ไม่อันนี้มันคืออะไรผมถามพี่เนี่ย
คันเร่งไง
อันนี้คือการเร่ง
เอ
อันนี้คือเบรก
อมึงออกจากรถอะกูอะถ้ามึงขับไม่เป็นอะแค่คันเร่งกับเบรกมึงยังไม่รู้เลย
แล้วนี้อ่ะ ไม่ผมไม่เคยเห็นแบบนี้ตอนแรกคิดว่าอันนั้นคันเร่ง
อาบีมึงสตาร์ทดิเดี๋ยวให้ฟังแบบเสียงท่อเปิดนะฮะ
เดี๋ยวดิ เกียร์ว่างหรือยังมันดูตรงไหน
นี่เป็นเหี้ยอะไรนะ นี่
มาแล้ว
เดี๋ยวเราบอกมึงเหยียบคันเหยียบเบรกค้างไว้
อันนี้เหรอ
มึงใช้เท้าเดียวดิมึงขับรถเป็นไหมเนี่ย
ก็เมื่อกี้กูก็ใช้อยู่ขาเดียวกูไปเหยียบเบรกสองข้างอันนี้คือเรียกว่าสองข้างอันนี้คือข้างเดียว
<laughs> มึงใช้กูพูดผิดใช้เท้าขวา
โอเคแล้วทำไมข้างซ้ายมันเหยียบไม่ได้
มึ <laughs> งใช้เท้าขวา
ข้างซ้ายมันเหยียบไม่ได้เหรอ
นั่นอ่ะเขาว่าให้พักตรงนั้นอ่ะมึงยังกันเถียงกูอีก
ข้างซ้ายใช้ไม่ได้เหรอ
มีใบขับขี่ไหมเนี่ย
เอ้า
ใช้ได้
เออเนี่ย
เอามึงอยากใช้ข้างซ้ายเรื่องของมึงแล้วกัน
อ่ะเดี๋ยวทำไงต่อ
อ่ะเหยียบเบรกค้างไว้
ใช้ข้างซ้ายเนี่ยอ่ะ
เหยียบเบรกค้างไว้แล้วก็กดปุ่มสีแดง
อย่างนี้เหรอเฮ้ยมันอยู่เกียร์ว่างหรือยัง
เกียร์ว่าง
มันดูตรงไหน
ไม่รู้อ่ะสตาร์ทก่อนเถอะ
เอาเกียร์สตาร์ทไปก่อนเลย
มึงก็เหยียบเบรกค้างไว้ก่อนสิ
โอเคเหยียบไปแล้ว
โอ
เฮีย
้ย ดูเสียงอะเสียงมันดูแพงอะดูแบบ นุ่มๆอะ อันนั้นมันอยู่เกียร์พีอยู่
พี่ผมสามารถที่จะเร่งได้แล้ว
เดี๋ยวเร่ง
เจ๊กับวัว
เดี๋ยวนะมันเป็นพิษมันเป็น ไอ้นี่
มันยังไม่เป็นอันนี้
เหรอต้องกดอันนี้ก่อนเหรอ
ไหนอะ
ไหนปิดประตูไว้หมดดิ
อ๋อมันต้องเอาดอ
แล้วให้คนขับไม่เป็นลงไปทำด้วยกู
ไอ้เหี้ยพี่เราพูดเป็นเล่นไปนี่คือขับสี่จริงเนี่ยมันเป็นรูปคนสี่คนเนี่ย
ไหนวะ <laughs> มันไม่ได้คาดเข็มขัดไอเวน
<laughs>
เดี๋ยวนะ
อ่ะ
กดอันนี้ปะ
มาแล้ว
ไหนอ่ะเนี่ยเสียงลั่นแล้ว โอ้ย
อุ้ยอย่า
เอาเร่งดิ
มาแล้ว
เอาเรื่องว่ะเร่งอีกดิ
เดี๋ยวพระเขาออกมาด่าหรอก
<laughs> เหี้ย พระลงมาสาวกู
และเกียร์เป็นแบบนี้เลยนะเราต้องเช็ค
มึงอย่าไปเข้านะกูไม่รู้ว่ามันเข้าหรือเปล่าเดี๋ยวไอ้พุ่งนู่นนะ
เข้าที่ต้นไม้
ดับเครื่องดับเครื่อง
มันเท่ดีว่ะ
ดับเถอะกูขอร้องอะกูไหว้นะ ไหนขับไปแอคดิแอคดิแบบว่ามึงขับไปแบบ แถวห้างอะไรเงี้ย
อันนี้คือขับแถวห้างแล้วเหรอ
ทำหน้าดิ
ชีวิตเราต่างกันแค่1ส่วน10ไมล์ อย่างนี้เหรอ
<laughs> ได้
เอาแค่นี้เหรอ
ก็อันนี้ก็ประมาณนี้นะ
ยังไม่บอกราคาเลย
วันนี้ ไม่บอกคันนี้ฮะ ราคา 499,000 บาท
ถามจริง
จริง
ใช่เหรอ
<laughs> บอกไม่ได้เดี๋ยวเมียด่า
โอเคโอเคเก็บไว้เป็นความลับ
ก็อันนี้เป็นเครื่อง6สูบเรียงนะซึ่งเป็น
เปิดฝากระโปรงดิ
ที่ เปิดยังไงอ่ะ
ไม่รู้ว่ะ นี่ผมเห็นรูปนี้อยู่
มึงอย่าดึงมั่วนะ
นี่ รูปนี้คือ
ดึงไอ้มันบอกคือดึง2ที
คูณสอง
ดึงทีนึง แล้วก็ดึงอีกที
เฮ้ยอะไรมันดังวะ
ดึงอีกที โอ้โห
อุ้ยร้อนฝากระโปรงร้อนจังเนี่ย
เอานึกว่ามันเท่
ร้อนเนี่ยร้อนชิบหายเลย
เอาเป็นเครื่อง S58 นะเครื่องตัวโหดสุดของ BM ที่เป็น6 สูบเรียงแล้วใช่อันนี้มันหัก
นี่เขาเชื่อมมาเนี่ย
แล้วเขาก็แบบว่าไปเชื่อม
อ๋อหักมาจากโรงงาน
ใช่ไอ้นี่มันเอาไปตีเล่นกัน
ถ้าหักมาจากโรงงานก็คือว่ามาจากโรงงานถือว่าไม่พัง
ใช่
โอเค
เขาเป็นเครื่อง S58 นะฮะแต่ 340i ที่ผมใช้เมื่อก่อนจะเป็น B58 6สูบเรียงเหมือนกันแต่ว่าอันนี้มันเป็น twin turbo
เครื่อง F35
ไอ้ขี้นั่นนะ ไอ้ขี้นั่นนะ
เครื่อง S35 อย่างแรงอ่ะอันนั้น
ก็อย่างนี้ก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรหรอกเดี๋ยว
อยาก
อาพีเนี่ยเดี๋ยวได้มุกเลยเนี่ยถ้ากูแบบปิดโบ๊ะแล้วมือมึงยังอยู่อะ
โอ้ยนิ้วขาดนะดิไม่ผมว่าพวกสายพวกเนี้ยบางทีมันไม่จำเป็น
มึงอย่าไปหยิบสายอะไรมันเถอะ
นี่พี่ดูอันนี้มันคือไอ้นี่สาย servo เหมือนตอนที่เราไอ้นี่มอไซค์อ่ะ
คือแล้วมึงจะถอดออกว่างั้น
เออ มันจะได้แรง
เพื่อ เอามึงวางนิ้วไว้
<laughs> ไม่มันยังดูไม่หมดเลย
ปิด พอแล้วมันร้อนเนี่ย
<laughs> โอเค นี่โอ้เมื่อกี้นี้ไม่เคยเห็น
อะไรกัน
ที่ใส่น้ำฝน
<laughs> ก็ประมาณนี้เดี๋ยว เราได้ลองขับกันมานิดหน่อยแล้วแหละเพราะว่าตอนไปรับรถมานะ
เดี๋ยวเราก็ทำอีกคลิปหนึ่งตอนที่เราเป็น test drive อะ
แต่เดี๋ยวเราจะไป
เอาแบบเนี้ย
ลอง test drive กัน
เอาแบบ
แบบว่า drift
มุดใต้สิบล้ออะเอาปะล่ะ แบบว่าดูความแข็งแกร่ง
ไม่เป็นไร
พี่มุดไปก่อนเดี๋ยวผมยืนถ่ายคลิปข้างทางอย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่ก็เห็นสิบล้อปุ๊บพี่ก็มุดเลย
<laughs> อย่าเลยเอาเลยเดี๋ยวคลิปต่อไป
ไม่ ดูความแข็ง
test กันเดี๋ยวให้พี่ลองนั่งไอพี่จะลองขับป่ะ
โอเค ไม่เอาผมไม่กล้าขี่เพราะว่ามันน่ากลัวมันน่ากลัว
มันแรงมากนะ
ใช่มันน่ากลัว
สำหรับคนที่ไม่ได้แบบนั่งรถระดับแบบ ไอ ซุปเปอร์คาร์อะไรผมไม่รู้หรอกว่าซุปเปอร์คาร์มันแรงขนาดไหนเพราะซุปเปอร์คาร์อย่าง
ใช่
R35 ก็500-600 ม้าอันนี้มันก็ห่างกัน 80-90 ตัวมันก็ใกล้ๆกันอยู่นะ
ไม่ใกล้โดน R35 แดก R35 แดก
<laughs> เฮ้ยอันนี้ฝรั่งทำกันเนี่ยแดก R35 นะครับ
อันนั้นฝรั่งอันนี้ไทยทำไม่เหมือนกัน
อ๋อ ได้ฮะเดี๋ยวไป test กันน่าจะเป็นพรุ่งนี้แหละวันนี้เหนื่อยแล้ว
วันนี้ไม่เอารถมาแล้วเหนื่อย
ร่อนกันมาทั้งวันแล้วงั้นวันนี้ไปก่อนอะไรนะถึงอะไรนะคติ
ถึงม้าจะเร็วกว่าลาแต่ว่าขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
<laughs> ไปแล้วบ๊ายบาย
โอเค